ไม่มีนะ รู้ตาราง พรุ่งนี้ไงพรุ่งนี้ก็ไปก็เจอได้นะ
เจอได้
งานอะไรอ่ะ
งานไปดูแฟชั่นโชว์โพเอ็ม
มันไม่ลงตารางงาน
ที่พารากอนฮอลล์ อืม เจอได้ แบตจะหมดแล้วเนี่ย เออ
เรียนได้วยเหรอวันเนี้ย
ไปนะคะ
เรียนได้วยเหรอวันนี้
ไปทำงานค่ะ
ทำงาน
งานมหาลัย จะอ้วกแตกงานบ้าน เสร็จแล้วแหละ เฮ้ย ที่เขาบอกว่าเหมือนนางพญางูเขียวเนี่ย
ตรงเนี้ยเหรอ
เออ
หรืออะไร
อืม
เหมือนตกใจ นางพญางูเขียวเขาโผล่ส่งของคนแบบ
อ๋อต้องเข้าไปใกล้ๆใช่ไหม
รู้สึกวันนี้เอาเลนใกล้
ทุกคนเลยจิ
วันนี้เอาเลนใกล้มาก
ก็ดี ตรงเข้าไปเลยดิ
ทำไมอ่ะ
เอาเลนใกล้มาก
อ๋อ
ทุกคนดูก็น่ากลัวนะ
ไม่ใช่เดี๋ยวชนกันไง เดี๋ยวไปกันไปนะ
อิงอย่างเดียว อิงยังอิงยัง
วันพรุ่งนี้กี่โมงนะ
พรุ่งนี้ เขาเริ่มเดินเขาเริ่ม เขาเริ่มเขาเริ่มเดินพรม ทุ่มหนึ่งค่ะแต่ว่าเนี่ยถึง เนี่ยมาจากมหาลัยก็ น่าจะถึง3-4 โมงไปแต่งตัวที่นู่น
พี่นี่เข้าไปอีกดิ
วันนี้ก็ต้อง
วันนี้อาจจะตอบช้าๆหน่อยนะคะ สมอง
เออทำไมดูอื่นจังเลยอ่ะ
อึนมากพูดจริงๆเมื่อกี้นั่งแบบ นั่งคิดสคริปต์เปิด รายการวิทยุแบบโอ้อ้วกแตก ไปสัมภาษณ์บุคลากรของ อะไรนะตลาดรถไฟรัชดามา
เราเสร็จปะ
ต้องเสร็จแหละแกะเสียงอยู่
อ๋อ
คือเดี๋ยวน้องพลากร
เจ้าหน้าที่
บุคลากร
เอาซะงงเลย
ไม่พูดทางการไปแล้ว
คนที่เขาดูแล ที่ตลาดรถไฟใช่ไหม
อ๋อ ก็ น้องพาย วันนี้ไม่มีหน้าที่หรอ เดินเล่นได้สบายใจเลย ปกติต้อง
น้องพายบอกอยู่ส่งด้วย
อะไรนะ
เหรอ
นี่เสือใครเนี่ย
เสือพิภพ
เสือพี่บีเหรอ
พี่โฮป
เปล่าเสือในตู้ไปแงะออกมา
เออ
ปะ วันละ แค่ปิดโหวตยัง
ยัง
2 อาทิตย์
2 นาที
อะไรนะ
เนทเพลง cover เขาไม่ลืมกันหรอกนะ
อุ้ย
เขาทวงกันอยู่นะ
อุ้ยอุ้ย บ้าเหรอ
หลอก
ไม่ได้ลืมหรอกนะแต่ยังไม่มีเวลาเลย อะไรอ่ะอ๋อเสือแอร์เหรอ
เอ๊ะ
คอมเพรสเซอร์แอร์
แค่นี้ จริง
ทำไม
ไม่มีเวลาเลย
เหมือนกันเลย
งานบ้าน ก็เยอะ
อืม
ตัดคลิป Happiness อีก
busy จริงๆ
ใครใช้เนทเนี่ย
งานลาดงานหลวง
ใครใช้เนทตัดคลิปครับพี่เนท
เขาเป็นงานได้
เขาทำงาน
อ๋
งาน
ต้องตัดเองไง
อ
ดีนะ
อ๋อไม่ไอ้นี่เข้าใจว่าเป็นคลิปมันเกิด
ร่ำเรียนมาจำได้
ก็เลยบอกว่าใครใช้เนท
อ๋ออ๋อ
นึกว่าไหนพี่เน
ไม่นึกว่าเป็นคลิปงานวันเกิดก็เลยคิดว่าเดี๋ยวนี้ทีมงานให้เนทตัดคลิปเองแล้ว
อ๋อ Happiness เหรอ ไม่ใช่
เกือบแล้ว
ไม่คิดว่า
Happiness
เดี๋ยวนี้ทีมงานให้เนทตัดคลิปเองเหรอ
ถ้าทำได้ก็จะทำอ่ะ
อ๋อจะทำไม่ทำคลิปไปเลยใช่ไหม
ก็เนทก็เซอร์ไพรส์ตัวเองไง
เออ
ให้ตัดเอง
เออ
ให้ทำทุกอย่างเอง
ไม่
เออ
เซอร์ไพรส์ไหม
โอ้พอแล้ว นึกถึงฟรีแลนซ์อะ
อ๋อ
ที่ตัดพี่อะ
นี่ไงจะได้
แบบนั่งอยู่เงี้ยแบบ
คุ้มเงินเปล่าพี่โสดจะได้คุ้มค่าบัตร
ฮะ
เออ
ใช่เนี่ยทำเองหมดเลย
เออเพิ่มค่าบัตรได้อีก
เออ
เออโอเค
ไอ้คิดเอาจริงกันนะ
จะทำอะไรนะ
ตัดคลิป
ตัดคลิป
โปรโมทเองไง
ตัดคลิปงานโปรโมทคอนเงินโปรโมทวันเกิด
แล้วจะได้เพิ่มค่าบัตร
ไม่ไม่ไม่ เดี๋ยว Photoshop รูปบัตร
ลูกบัตร
ทำเอง
บัตรคอนบัตรงานวันเกิด
พูดแล้วนะ
ไม่อะ
อยู่ในคลิปแล้วเออ
คลิปคลิปคลิป
พูดแล้วนะ
ไม่หลักฐาน จะได้มาเหมือนตัวยีราฟอ่ะ
เนทเพิ่งทำหน้าปก ไอคลิปเต็มของ Happiness เนี่ย
ปก
พอแล้วไม่เอายากเหนื่อย ไม่ยากหรอกแต่ อยู่แบบหน้าคอมแบบเป็นการเป็นงานอย่างเงี้ยไม่ค่อยได้นาน
ทำไมอยู่ไม่ได้แต่ก่อนเล่นออดิชั่นเป็น
เหมือนฟรีแลนซ์อะ อันนั้นมันเกม
ชั่วโมงชั่วโมงยังเล่นได้เลย
เป็นเกมแต่เนี้ยแบบต้องอย่างเงี้ยแล้วพอเล่นเสร็จพอทำเสร็จ ต้องออกมาแกว่งแขนละต้องออกมาเดินแบบ
เนยก็เอารูปอันเนี้ยไปตัดในงานดิ
นั่งอยู่เป็น 3 ชั่วโมงอย่างเงี้ย
มันเกรงมันเกรง
ไปตัดพรุ่งนี้ เตรียมตัดต่อ
เออเอาหน้าเตงไปตัดเรามาทำงานต่อ
ไม่ได้ แค่ ท้ายคาบก็จะตายแล้ว อันนี้คือไปใส่ใหม่ โอเค
ขอหน้าหมดพลังขอหน้าหมดพลัง
ทุกรูป
เนี่ย
หมดแรงหมดแรงขอหน้าหมดแรง
เลยเมื่อกี้ ทุกรูปที่ผ่านมาเมื่อกี้หมดพลัง
ขอหน้าไม่หมดง่ายกว่าไหม
อันนั้นหน้าหมดพลังหรือหิวข้าววะนะ
กินลูกอมมันน่ากินลูกอมอ่ะ โฆษณา
เออเป็นเด็กมีจินตนาการเนาะ
เวลาเบอร์แบบไม่ใช่เวลาเบอร์แบบ
ชมชม
บอกอะไรมาเหมือนเด็กไม่มีเหมือนหัวสมองว่างเปล่าโยนอะไรมาใส่
พูดอะไรเขาทำใช่ปะ
ใช่หยุดนะไม่เอา
เออพูดเลยพูดเลยแต่ทำเลย
ไม่ บาย